Green Insight.
สนับ
สวัสดีครับ พบกับเอกกี้และเฟียสในรายการ Green
Insight
L L
สลับกันบ้างเนี่ยเอาใหม่ฉันจะพูด Green บ้าง
อะไรอะแบบ
รายการ Green
Insight ไม่เอาอ่ะเขาหมุนไม่ค่อยเป็นอ่ะ
เหรอเธอไปชอบทะลวงเหรอ
ฉันฉันไม่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบ
วันนี้มีกิจกรรมดีๆจากคลื่น EFM มาฝากกันครับ
ใช่แล้วนะฮะ คืนนี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขามีกิจกรรมนะ E-Possible เนี่ยมาหลาย mission แล้วนะฮะทั้งเตะฟุตบอล
สร้างห้องสมุดทอดกฐินนี้เป็นต้นนะครับทุกกิจกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำบุญหรือว่ามีการตอบแทนสังคมกลับไปตลอดเวลาเลยนะ
ถูกทอดกฐิน ถูกต้องนะฮะมาถึงกิจกรรมพิเศษที่ก็ทำบุญเหมือนกันนะฮะกับ The E-Possible Mission เก้า นั่นเองนะครับ Global Bowling โอ้ยเคยได้ยินแต่ Global Warming อ่ะ
Warming เกือบพูดผิดสิ
ถูกก็เลยแบบว่าอะไรคือ Global Bowling
คือเป็นการแข่งขันกีฬาโยน Bowling ลดโลกร้อนนะครับเพื่อการกุศลระดมทุนให้กับมูลนิธิโลกสีเขียวงานนี้ทั้งมันทั้งสนุกก็จะมีอะไรบ้างไปชมไฮไลท์กันเลยครับ
ให้มีเวลาบอกรักได้ทั้งวัน ฉันว่าก็ยังไม่พอ ขอนานนานๆต้องขอนานนานๆขอให้ฉันบอกเธอต่อไป ก็เพราะว่าการที่เราได้ผ่านมาพบกันทำให้ทุกวันมี
ตอนนี้นะฮะผมในฐานะตัวแทนของ ทีม อี ดี เจ
อ่า
อันนี้เป็นรุ่นเก่ามากันอยู่สองหน่อ
ของเรารุ่นอีแก่
รุ่นแก่แล้วรุ่นเด็กเอ่อ
อี New Gen
New Gen นะครับก็มากันโอ้ยมากันหลายคนเลยแล้วก็วันนี้ก็มีทีมเยอะมากเลยมีสิบทีมเลยใช่ไหม
ใช่ มีใครบ้างอ่ะ
นะฮะ มีเอาของเราก่อน อี ดี เจ
ครับ
อี ดี เจ New Gen นะครับมีเห็นชิงชัง
เออ
อ่ามีชิงชังแล้วก็มี โอ ไอ ซี
ดักมา
ดักบาร์
ครับ
นะครับเราก็เดี๋ยวครับถามเรานี่เลยว่าต้องเข้าไปเช็คนิดนึงนะฮะมาครับ
อย่าต้องโปรเจกต์
อ่า Idol Project แล้วก็มีนี่ด้วย
รักที่รอคอย
October Sonata นะครับทีมจากภาพยนตร์เรื่อง October Sonata รักที่รอคอยนะครับแล้วก็ มีเดอะสตาร์ด้วยนะฮะโอ้ยนับไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามาร่วมกันทำบุญนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยชื่องานอะไรครับ อะไรนะ
E Possible Mission ไนน์ Global Bowling
Global Bowling นะครับไม่ใช่ Global Warming อะไรแต่ว่าเป็น Global Bowling เพราะว่าเรามาเล่นอ่า Bowling กันเพื่อที่จะ
ลดโลกร้อน
ระดมทุนไปมอบให้กับมูลนิธิอะไรครับ
มูลนิธิโลกสีเขียวนะครับไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบริจาคทั้งหมดเลยครับผม
เรียกว่างานดีๆงานบุญแบบนี้นะฮะมาสนุกกันแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันได้บุญร่วมกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อย่างที่บอกนะครับ